สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องมหาเศรษฐีพบทางสว่าง คนเราเกิดมาก็มือเปล่า พอตายไปก็ไม่ได้เอาอะไรไป สิ่งที่ติดตัวไปมีแต่บาปกับบุญเท่านั้น ตอนมีชีวิตอยู่ก็ไขว่คว้าหากันแทบตาย การแก่นแย่งชิงดี การทะเลาะเบาะแว้ง และการกระทำที่รุนแรง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นข้าวของ เงินทอง บ้านหรู หรือไม่หรู สมบัติทุกชิ้นทุกอันที่เรามีอยู่ ยืมเขามาทั้งนั้น แม้แต่ร่างกายก็ไม่ใช่ของเรา เมื่อถึงเวลาก็ต้องคืนให้กับแผ่นดิน แล้วก็ไปหาร่างใหม่ ขึ้นอยู่กับบุญกรรมว่าจะได้อะไรมา บางคนก็เกิดเป็นหมาเป็นแมว เป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้ามีบุญก็ได้ร่างใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิม ก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ไม่รู้จบรู้สิ้น เกริ่นมาซะยาว อาจารย์จะเล่าเรื่องของคนคนนี้ให้ฟัง เขาชื่อพงษ์พัฒน์ เรียกเขาคุณพงษ์ก็แล้วกันนะ มีอยู่มาวันหนึ่ง คุณพงษ์ขอโทรนัดดูดวงกับอาจารย์ อาจารย์ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน มีลูกศิษย์ของอาจารย์แนะนำมาอีกที ลูกศิษย์เล่าว่าเขาสนิทกัน และคุณพงษ์เขามีปัญหาหนักมาก กำลังจะถูกฟ้องล้มละลาย และกำลังจะคิดฆ่าตัวตาย เขาบอกว่าเขานั่งอยู่ที่บันไดท่าน้ำ แล้วถอดรองเท้าวางไว้ นั่งเหม่อ และใจคิดว่าจะเดินลงน้ำแล้วหายไปในแม่น้ำเจ้าพระยา พอจะลุกเดิน ใบหน้าของลูกชายก็แวบขึ้นมาในสมอง เขามีลูกชายคนเดียว อายุยังไม่ถึงยี่สิบ เขาก็เลยคิด แล้วลูกล่ะ จะอยู่ยังไง เขาก็เลยตัดสินใจเล่าให้กับเพื่อนที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ได้ฟัง ลูกศิษย์อาจารย์บอกกับเขาไปว่า อย่าเพิ่งตาย จะตายก็ไม่ว่า แต่ขอแนะนำให้ไปหาอาจารย์แม่ก่อน เพราะลูกศิษย์คนนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่จะมีที่ปรึกษาคืออาจารย์แม่ตลอด คุณพงษ์ก็เลยมาหาอาจารย์ในวันนั้น อาจารย์ก็เช็คดวงให้ตามปกติ อาจารย์เห็นในดวงเขา ชีวิตคุณน่ะ โชคดีมาตลอด ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ มีเงินมีงาน ตั้งหลักตั้งตัวได้เร็วมากๆ พออายุ สามสิบ ก็มีทุกอย่างแล้ว มีรายได้ดีมาก รายได้มาหลายทาง เขาบอกใช่ ผมมีรายได้วันละเป็นแสน อาจารย์มองแล้วว่าปัญหาเริ่มมาช่วงเขาอายุ ห้าสิบ ตอนเขามาหาอาจารย์ เขาอายุ ห้าสิบเจ็ด อาจารย์เช็คดวงแล้วว่าเขาทำกรรมกับผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นแม่หรือใครก็ตามที่เป็นผู้หญิง ให้นึกดีๆนะว่าทำกรรมอะไรไว้ อาจารย์ก็แปลกใจ นึกในใจจะหมดตัวได้อย่างไร ดาวการเงินก็สวยมาก อาจารย์ก็เลยลองแกล้งถามเขาว่า ที่ผ่านมาคุณทำบุญแบบไหนบ้าง เขาตอบทันทีเลยว่าผมไม่ชอบทำบุญ ไม่เคยเข้าวัด แต่ผมชอบช่วยคนมากกว่า อาจารย์ก็ถึงกับไปบางอ้อเลย อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วล่ะ ตอนมีเงินมีทองประมาทกับชีวิตไม่คิดจะสร้างบุญสร้างกุศล มีเงินแต่ใช้จ่ายหมดไปกับผู้หญิง มารู้ทีหลังว่ามีเมียน้อยเป็นถึงดาราเชียวนะ ที่อาจารย์เห็นเห็น เฒ่าแก่หรือคนรวยๆส่วนใหญ่เขาชอบทำบุญกันทั้งนั้น อาจารย์ก็เลยแนะนำเรื่องของการทำบุญ ถือศีล ปฏิบัติธรรม และในวันนั้นก็นั่งคุยกันนานพอสมควร เขาก็กลับ อาจารย์แนะนำวัดที่อาจารย์ไปประจำว่าลองสักครั้งในชีวิต อาจจะมีอะไรดีขึ้น เพราะเขายังไม่เคยได้สัมผัส อาจารย์ก็ได้เห็นในดวงของเขาว่า เหมือนกำลังหลงทาง ผ่านไปไม่นาน เดือนกว่าๆ เขาก็มาหาอาจารย์อีกครั้ง อาจารย์ก็คุยเรื่องธรรมะและปฏิบัติอีก อาจารย์รู้สึกว่าเขาผ่อนคลาย และก็ให้กำลังใจเขา เขาบอกว่าบางวันเขาไม่มีเงินติดตัวเลย ไม่น่าเชื่อนะ คนมีบ้านตั้งหลายหลัง มีธุรกิจใหญ่ๆ มีรายได้มหาศาล ได้เงินวันละเป็นแสนๆ ไม่ใช่เดือนนะ วันละ มีบ้านแถวสาทรในเมืองแบบนี้ ราคาไม่ต้องพูดถึง ก็ยังมีโอกาส หมดตัว และล้มละลายได้เลย พอเขาอายุ หกสิบ ก็ถูกยึดทรัพย์ หลังจากนั้นไม่นานเขาโทรมาบอกอาจารย์ว่าขอลาไปบวช ก่อนหน้านั้นเขาก็เคยโทรมา คุยให้อาจารย์ฟังอยู่ว่า เขามาปฏิบัติธรรมตามที่อาจารย์แนะนำนั่นแหละ เขาไม่เคยได้เจออะไรแบบนี้เลย ทำให้ใจสงบได้ เยือกเย็นและปล่อยวางจิตนิ่ง เขาได้ไปทำในสิ่งที่ไม่ใช่จะทำได้ทุกคน อาจารย์เห็นแล้วก็ดีใจ ในดวงเขามีดาวพระเกต เขาจะพบทางออกได้ในที่สุด จำไว้นะทุกคน ถ้าในดวงชะตาของใครก็แล้วแต่ มีดาวราหูร่วมกับดาวพระเกต ต้องหมั่นทำบุญทำทาน ปฏิบัติธรรม ทางศีลภาวนา ตั้งแต่เริ่มทำนานมีเงิน จะไม่มีวันหมดตัว ไม่งั้นโดนราหูเอาคืน ผลักไสให้ไปธรรมะ ไม่ทุกข์ไม่เห็นธรรม ขออนุโมทนาสาธุกับเขาด้วย ที่ได้โอกาสพบพระธรรม พบทางสว่าง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของมหาเศรษฐีพบทางสว่าง ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ